ตัดป๊บยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
จ้ะ
ตอนตัด
ประมาณ
เราตัดให้ดูหน่อยครับ เลือกดอกตัดให้ดูหน่อย อ๋อนี่เนาะ
จ้ะประมาณนี้จ้ะมันจะมีก้าถ้าดอกเล็กแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยจ้ะไม่ต้องไว้
ตัดประมาณนี้เลย
ใช่ใช่จ้ะ ถ้าโคนแบบนี้ก็ตัดแบบนี้เลยตัดให้มันออกใหม่ตัดยาวถาแบบนี้ก็แค่ตัดขนาดนี้
ตัดยาว อ๋อ้
ใช่จ้ะ
คือตัดออกมันเขาก็จะแตกออกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะดอกนี้มันจะออกมาเรื่อยๆถ้าเราเก็บอันนี้ออกโกนอันนี้มันก็จะขึ้นมาใหม่อีก
อ๋อนี่คือเขาจะขึ้นมาใหม่
จ้ะขึ้นมาใหม่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับผม
คุณยายชื่อยายสังวรพรหมบุตร บ้านเลขที่16หมู่18ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับคุณยายชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อสังวรนี่แหละจ้ะ
คุณยายสังวรเนาะ
จ้ะ
คุณยายสังวรก็คือปลูกดาวเรือง
ใช่จ้ะ
ใช้พื้นที่ในการปลูกเท่าไหร่ครับ
หนึ่งงานจ้ะ
หนึ่งงาน แล้วทำไม เราถึงได้มาปลูกดาวเรืองครับคุณยาย
สมัยแต่โกนไม่ใช่พันธุ์นี้สมัยแต่โกนพันธุ์เล็กที่ดอกดาวเรืองเล็กๆก็
ครับ
ปลูกเองก็ทำขายไปเรื่อยๆ
ครับ
ช่วงว่าง
อืม
จ้า
ใช้พื้นที่หนึ่งงานเพราะว่าอยู่ข้างบ้านพอดีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
พื้นที่แล้วก็มีน้ำ
มีน้ำ
มีเขาเรียกว่าสระน้ำใช่ไหมครับอยู่ข้างๆอ๋อ
สระน้ำ สระน้ำนี้ก็สระน้ำที่หลวงเขา ปลูกให้แบบว่าให้ขุดให้
ครับ
ขุดปรีสมัยแต่โกน
ครับต้นกล้าเราได้มาจากไหนครับยาย
จากสุรินทร์จ้ะ
จากสุรินทร์
เขามีโร
อ๋อมาซื้อเราซื้อต้นกล้ามา
ง ซื้อต้นกล้ามาจ้ะ
ต้นละเท่าไหร่ครับ
บาท50จ้ะ
บาท50
ใช่จ้ะแต่ไปเอาที่สวนโอ้ที่โอ้ยเนี่ยคือที่อะไรเขาชำน่ะ
อ๋อ อ๋อไปเอาที่เขาเลยที่เขาชำไว้
ที่เขาชำจ้ะ
อืมแล้วเราก็มาปลูก
ถ้าไปส่งถึงบ้านก็2 บาท ใช่จ้ะ
เราปลูกนี่เราปลูกกี่แถวครับ
30 แถว
อ๋อเราปลูกประมาณ30แถว
ใช่จ้ะ ปลูก ได้เก็บเกี่ยวก็45 วัน
45 วัน
ใช่จ้ะ
อันนี้รอบที่เท่าไหร่ครับที่เรา ตัดมาเนี่ย
รอบที่2จ้ะ
รอบที่สอง
ใช่จ้ะ
อ๋ออันนี้เรากองไว้นี่เราจะทำอะไรครับคุณใหญ่
ทำอะไรขายเองมัดกำขายเอง
มัดกำขาย
ใช่จ้ะ
อ๋อในครับมันมัดกำยังไงเนาะ
มี มัดกำยังไงถ้าดอกขนาดนี้ถ้าช่วงเทศกาลขนาดนี้ก็ได้10
ครับ
บาทจ้ะ
อืม
ขนาดนี้
นี่ครับขนาดนี้10 บาท
ใช่จ้ะใช่จ้ะกำใส่2
ครับ
ดอก
10 บาท
10 บาทแต่ก็มีส่วนประกอบด้วย
โอ้ ครับ
ใบเตยคัตเตอร์จะใส่ประกบ
อืม เป็นใบเสริมเข้าไปอีก
ใบเสริมใช่จ้ะ
อ๋อก็คือ10 บาท
ใช่จ้ะ
เอาเราตัดยาวประมาณไหนครับคุณยายไหนเราดู
ตัด เอาประมาณไหน
ตัดความยาว
ประมาณ ความยาวจ้ะความยาวประมาณนี้
อ๋อ ตัดประมาณนี้ ใช้กรรไกรใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อใช้กรรไกรตัดพอตัดมาเราก็มากองแบบนี้เลย
ใช่จ้ะแล้วก็มาคัดแย
คัด
กดอกเล็กดอกใหญ่
อ๋อ คัดไซส์อีก
คัดไซส์จ้ะ
ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก
ใช่จ้ะ
ราคาเท่ากันไหมครับ
ไม่จ้ะ
ไซส์ใหญ่ราคาเท่าไหร่
ไซส์ใหญ่
10 บาท
แต่อันนี้เราทำเองนะคะถ้าขายก็ถ้าส่งก็ แบบต่างหากอีกถ้าส่งแต่ไม่ได้ส่งอันนี้ทำเองขายเองใช่จ้ะ
อืม ครับ
มีร้าน
มีร้านของตัวเองอยู่ในตลาดใช่ไหมครับ
อยู่ ในตลาดท่าตูมจ้ะตลาดสด
ตลาดสดท่าตูมใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อ
มีเพลงที่ตลาดท่าตูมตลาดสดท่าตูมนี่เลยจ้ะ
อืมใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นยายก็คือขายอยู่นั่นเลย
ใช่จ้ะ ลูกสาวขายยายเป็นผู้เสริม
อ๋อ ครับ
<laughs> ยายช่วยลูกจ้ะ
ครับครับเดี๋ยวให้คุณยายพาไปดูวิธีการตัดเนอกเราตัดประมาณไหนอยู่ที่สวน
ใช่จ้ะได้จ้ะ
ครับ ครับครับครับ
เป็นนานเต็นนะ
คุณยายครับเราตัดทีนี้เราอยู่สวนเนาะเราตัด
ใช่จ้ะ
ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนตัด
ประมาณ
เราตัดให้ดูหน่อยครับ โอ้อันนี้เนาะ
จ้ะประมาณนี้จ้ะมันจะมีก้าถ้าดอกเล็กแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยจ้ะไม่ต้องไว้
อืมตัดประมาณนี้เลย
ใช่ใช่จ้ะ ถ้าโคนแบบนี้ก็ตัดแบบนี้เลยตัดให้มันออกใหม่ตัดยาวถ้าแบบนี้ก็แค่ตัดขนาดนี้
ตัดยาว อ๋อ อืม
ใช่จ้ะ
คือตัดออกมันเขาก็จะแตกออกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะดอกนี้มันจะออกมาเรื่อยๆถ้าเราเก็บอันนี้ออกโกนอันนี้มันก็จะขึ้นมาใหม่อีก
อ๋อนี่คือเขาจะขึ้นมาใหม่
จ้ะขึ้นมาใหม่จ้ะจ้ะ
นี่เพราะเราตัดไปแล้ว
ใช่จ้ะ
อืม เราตัดประมาณกี่รอบครับใหญ่ ที่เราเคยตัด
ตัดกี่รอบเป็นเดือนนะนั่นเองเนาะเป็นเดือนจ้ะได้หลายรอบจ้ะใช่ค่ะ
ตัดได้หลายรอบตัดเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ ครับคุณยายวอนครับอันนี้ถังที่เราใช้สำหรับไอ้เก็บความชื้นให้
เก็บความ
ดอกดาวเรืองใช่ไหมครับ
ใช่เก็บ ใส่น้ำแข็งไว้ไม่ให้มันเปื่อยเนี่ย
อืม
เก็บความเย็น
ครับอันนี้ดอกที่ตัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่จ้ะนะ
อืมอันนี้แพ็คละเท่าไหร่ครับแพ็คละ100บอก หรือแล้วแต่เราจะใส่
แพ็ค50 ดอก
50 ดอก
ใช่จ้ะ
โอ้อันนี้ดาวเรือง
เอา
นี่ถัง
อันนี้ทางคัตเตอร์
โอ้ครับ
อันนี้ดอกไม้ประดับ
โอ้อันนี้ใช้ประดับดอก
ใช้ประดับใช่จ้ะ
เวลาเรามัดละ10ใช่ไหมครับ
ใช่มัดละ5มัดละ10ก็แล้วแต่อันนี้คือไม้ประดับ
อืม ครับ
อันนี้ซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อเข้ามา
ใช่จ้ะ
แล้วก็ดาวเรืองมาใส่ประดับตรงนี้แล้วก็มัด
อันนี้ใส่ใบเตยแล้วก็ใส่ ดาวเรือง
อืม
จ้ะ
ครับ ถังเรียงรายอย่างนี้ก็คือสำหรับแช่ดอกไม้โดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อ นี่อันนี้โอ้ใส่แบบเป็นกระสอบเลย
ใส่เป็นเบกกระสอบ
โอ้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใส่แบบนี้เลยก็ได้
อืม นี่เป็นวิธีการเก็บรักษาดอกไม้เนาะ
ใช่จ้ะอยู่ฝั่งนี้จ้ะอันนี้ปลูกดอกไม้ผักสวนครัวปลูกกินเอง
มีผักสวนครัวด้วย
ใช่จ้ะ ผสมประสานอยู่นี่เลย
เราขายผักสวนครัวด้วยป่ะครับ
ไม่ได้ขายอันนี้ปลูกกินเองจ้ะ
อ๋ออันนี้ปลูกกินเอง
ใช่จ้ะ
หอมใช่ไหมครับเนี่ย
หอม
โอ้สวยเลย
พันธุ์โบราณ
ครับ หอมบัวเลยไหมครับเนี่ย
หอมเป็นหัวนี่จ้ะ
ครับ โอ้ต้นสวยนะนี่
จ้ะ
สวยเลย อันนี้
อันนี้ก็ว่าช่วงปีใหม่นี่ก็ปลูกแค่นี้แหละปลูกพอได้กินนะ
คะน้าเรา
จ้าคะน้า
สวนผัก2-3 แปลงเลยเนาะ
จ้า
นี่โอ้
ปลูก โดยไม่ต้องซื้อเราปลูกกินเองไป
ครับ
จ้า
ผักชีไทยแล้วก็ปลูกข้างๆเลย
จ้า
โอ้สวยสวยสวย นี่นะครับนี่บ้านของคุณยายนะครับ แล้วก็จะตัดกับร้านเนาะตัด
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็เป็นหนองน้ำสระน้ำที่สูบน้ำ
สระน้ำ
มีบัวด้วย เราตัดเฉพาะตอนเช้าใช่ไหมคุณยาย
ถ้าว่างจ้ะถ้าว่างช่วงไหนก็ตัดได้จ้ะ เอาช่วงว่างเลย
เอาช่วงว่างเลย
<laughs> จ้ะเอาช่วงว่างเลย
โอ้นี่มีไม้ค้ำเอาเชือกนี่เนาะเชือกขึงไว้ไม่ให้มันล้ม
จะ ค้ำให้มันล้ม
ครับ ให้มันล้ม อ๋อแล้วก็จะตัดใส่อย่างนี้เลยเอาตะกร้ามาใส่เนาะ
ใช่จ้ะใส่ตะกร้ามาใส่
อ๋อ นี่ ท่านใดสนใจเนาะ สนใจเข้ามาตลาดสดอำเภอท่าตูมเนาะคุณยาย
ร้านก็ชื่อร้านรุ่งอรุณพรหมบุตรเขาว่า
อืม ครับ
ร้านเจรุ่งเขาเรียกกันเจรุ่ง <laughs>
ร้านเจลุงเขาเรียกใช่ไหมครับ
เจรุ่งจากตลาดสดท่าตูมจ้ะ
ครับ คืออยากได้ดอกไม้สดๆสวยๆแบบนี้ไปไหว้พระเนาะ
จะเข้าไปที่ร้านเลยจ้ะ
ครับก็คือไปหา แป๊บเดียวก็เจอแล้ว
จ้ะเข้าไป
ครับส่วนมากเขาไปไหว้พระใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อืม
แต่ช่วงปีใหม่นี้เขาก็ ลูกหลานมาจากนู่นก็พวงมาลัยเขาก็ทำนะคะ
ครับ
ทำอะไร
อืม
ใช่จ้ะ ดอกเล็กก็ทำพวงมาลัย
ครับ อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
สั่งแล้วแต่จะสั่งไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
จะไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
อืม นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยายมากครับผม
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม